ทานข้าวอย่าลืมทานข่าวเติมอาหารใส่ท้องเติมสมองหรือเปล่าเติมวิตามินข่าว สวัสดีครับพบกับพี่ซุปและวิตามินข่าวทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ก่อนเคารพธงชาตินะครับวิตามินข่าวคือรายการที่อาสาสร้างความเข้าใจเสริมภูมิต้านทานจากทุกปรากฏการณ์ข่าวครับ ข่าวเกี่ยวกับยาเสพติดยังคงเป็นข่าวที่เกิดขึ้นเสมอๆนะครับไม่เคยหายไปจากสังคมไทยวิตามินข่าวจึงอยากชวนทุกท่านมาลองคิดพิจารณาดูว่า มองเท่หรือมองเท่งลองหรือหลีกความเชื่อหรือความจริงอย่างไหนดีกว่าครับ อย่างไหนดีกว่า อย่างไหนดีกว่า หา มองเทหรือมองเท่ง ลองทบทวนใหม่ ก็ยาเสพติดไม่ใช่ยาแก้อายนี่นา
ยาเสพติดเนี่ยเขาว่ามันมองแล้วเท่มากเลยครับ
มันเท่ยังไงครับพี่ครับ
มั่นใจ ไม่กลัวไม่เขินไม่อายครับ
แววตาของคนที่เสพยาเสพติดที่ว่ามั่นใจเป็นยังไงครับปุ๊บ ทำไมเป็นอย่างนี้ครับ
ก็ตำรวจจับครับ
โอ้เวลาพูดจายังไงครับ
ก็ ยาเสพติดทำลายหมอผมหมดแล้วอะครับ
อ้าวพอทำลายสมองแล้วมันจะเกิดอาการยังไงอะลูก
ก้าวแล้ว จับเด็กเป็นตัวประกันหยุดนะ หยุดนะหยุดนะ หยุดนะอยู่ดิ
ตกลงมันเท่ยังไงครับเสพยาเนี่ยครับ
มันก็น่าสิครับ ตรวจยาเสพติดออกมาหมดท้องแล้วครับสมองกลับมาแล้ว คิดได้แล้ว ว่ามันแย่มาก
ถ้าเราอยากเท่ เราก็ต้องเรียนหนังสือให้เก่งช่วยคุณแม่ทำกับข้าวช่วยคนแก่ข้ามถนน อย่างเงี้ยเท่แน่ๆ
อันนี้เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยนะเห็นด้วยนะ
ติดยาเสพติดนะคะจุดจบคือความตายค่ะที่เรามองว่าเท่จริงๆคือม่องเท่งค่ะ
จริง อย่างไหนดีกว่า อย่างไหนดีกว่า หา เพื่อนชวนให้ลอง แต่เราหลีกได้ ติดยาเสพติดทำไมติดนิยายดีกว่า
พี่ตุ๊กครับ
ครับ
ภูเนี่ยเป็นคนเพื่อนเยอะมีสังคมครับเพื่อนบอกอะไรมาแล้วก็เชื่อเพื่อนครับ
เพื่อนบอกให้ภูกินขนม
ก็กินขนมครับ
เพื่อนบอกให้ภูกินลูกชิ้น
ก็กินลูกชิ้นครับ
เพื่อนบอกให้ภูกินยาพิษ
ก็กินยาพิษครับเอ้ยถ้ากินยาพิษก็ตายสิครับดูแล้วว่าเพื่อนหลอกเราใช่ไหมครับ
เพื่อนหลอกเราครับ
ทรยศจะไม่คบเพื่อนคนนี้อีกแล้ว
เป็นเพื่อนกันจริงๆนะคะเขาต้องเตือนกันค่ะมีวิธีป้องกัน3ข้อ
1
อย่าลอง 2อย่าลอง 3อย่าลอง
โอ้ถ้าทำได้นี่ไม่ติดยาแน่นอนครับ อย่างไหนดีกว่า อย่างไหนดีกว่า หาความเชื่อว่าช่วยได้ เสพยาแล้วผ่อนคลายความจริง มันอันตรายไปผ่อนคลายในโลงศพ เขาบอกว่ายาเสพติดไม่ดีเนี่ยแล้วทำไมคนเราถึงติดยาเสพติดครับ
ก็เขาบอกกันว่าเวลาเศร้าเนี่ยมันจะทำให้เราหายเศร้าถ้าเราสอบตกเราก็ไม่รู้จะบอกพ่อแม่ยังไงใช่ไหมครับเสพยาเข้าไปเราก็เลยขอสอบไปชั่วขณะ
ครับ แล้วพ่อแม่ของเราเนี่ยเขาลืมไหมครับ
ไม่ลืม ไม่ลืมเราจะบอกพ่อแม่ยังไงดี
แล้วไปเสพมันทำไมเนาะ
ถ้าเราเศร้ามากๆก็อาจจะช่วยได้ก็ได้นะครับก็แบบปลาทองตายอะครับ
ปลาทองตายอ้าวแล้วถ้าเสพยาจะช่วยยังไงครับ
เราก็จะ ปลาทองตายไม่ตาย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 ไม่ตาย
แล้วถ้าเราเสพมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
เราก็จะ ตายตามทองไป
อ้าวแล้วตกลงยาเสพติดดีไหมเนี่ย
ไม่ดีเลยครับไม่ดีเลยสักนิดเดียว
ความเชื่อเนี่ยไม่ใช่ความจริงเราต้องคิดค่ะ
ยาเสพติดเนี่ยช่วยให้เราผ่อนคลาย
แต่จริงๆแล้วมันอันตรายค่ะ
ยาเสพติดเนี่ยทำให้เราหายเศร้า
แต่จริงๆแล้วเนี่ยยาเสพติดฆ่าและทำร้ายเราค่ะทำร้ายคนที่เรารักค่ะแล้วก็ทำร้ายคนที่รักเราด้วยค่ะ
อย่างไหนดีกว่า อย่างไหนดีกว่า หา พี่ซุปเชื่อว่าน้องๆแล้วก็คุณพ่อคุณแม่คงพอจะตัดสินใจได้ว่าอย่างไหนดีกว่านะครับอย่าลืมช่วยติชมรายการชมรายการย้อนหลังแล้วก็ร่วมสนุกกับกิจกรรมต่างๆของวิตามินข่าวได้ผ่าน Facebook ของเรานะครับกลับมาพบกันใหม่วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์หน้าช่วงเย็นๆแบบนี้ก่อนเคารพธงชาติวันนี้สวัสดีครับ วิตามินข่าว